การฟื้นฟูป่าครั้งนี้ ไม่เหมือนกับการฟื้นฟูที่ผ่านๆมา มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนมากและมีพื้นที่ที่ชัดเจนมาก เป็นการฟื้นฟูป่าเฉพาะพื้นที่ต้นน้ำ เป็นการฟื้นฟูป่าโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ สามารถ ซับน้ำ นะครับชะลอน้ำ แล้วก็ ถ่วงน้ำ สามคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับซับน้ำก็หมายความว่าเมื่อฝนตกมานะครับ ก็จะพยายามทำให้ป่าเนี่ยนะครับซับน้ำให้ได้ประมาณสัก 60-80% เมื่อซับน้ำได้อย่างนี้นะครับก็หมายความว่าเขื่อน ซึ่งอยู่ใต้ป่าเนี่ยก็จะได้รับน้ำจากป่า ยาวกว่าเดิม เมื่อก่อนนี่พอฝนตกน้ำถ้าฝนตกเยอะนะน้ำก็เต็มเขื่อน และเมื่อน้ำถูกใช้ น้ำก็หมดไปแต่ว่าถ้าป่ามีความสามารถในการซับน้ำ น้ำจากป่าเนี่ยก็จะค่อยๆถ่ายลงไปยังเขื่อน โอเคนะฮะนั่นคือซับน้ำตอนนี้ชะลอน้ำแปลว่าอะไรชะลอน้ำก็คือว่า เมื่อฝนตกจักๆลงมาเนี่ย น้ำมันไหลลงมาเร็วเกินไปนะครับมันก็มาที่กลางน้ำท้ายน้ำเร็วเกินไปทำงาน ที่ต้องมีสำนักงานก็เพื่อเมื่อกำหนดอะไรขึ้นมาแล้วมีคนไปทำกับสองก็คือว่า ไม่ใช้โครงสร้างเดิมของหน่วยในการทำงานนะฮะ โครงสร้างเดิมของหน่วยเขาก็แบ่งเป็นไฟป่านะฮะป้องกันปราบปรามวิชาการอะไรเงี้ยนะฮะ มันไม่รู้มัน หน่วยไหนมันรับผิดชอบกันแน่ไม่เอาแล้วนะฮะก็ตั้งสำนักงานขึ้นมานะครับมีคนขึ้นมาทำหน้าที่นี้จริงๆนะครับภายใน5ปีนะครับนี่ก็เป็น ความพยายามที่จะสร้างความสำเร็จของโครงการ เวลานี้แผนการใช้จ่ายเงิน ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นที่มีใครกังวลกันว่าจะเบิกเงินทันไหมอะไรเงี้ยนะฮะมันจะไปขัดกับ ที่ สภาอนุมัติไว้ไหมก็ขอตอบว่าไม่มีนะฮะทุกอย่างเป็นไปอย่างที่คุยกับสภาทุกประการ